สวัสดีสิงจินยุอีสิงจินหัวชายเด้อ เจ๊กหงอสังสีนะ ก็วันนี้เป็น อีเวนต์เทศกาลตรุษจีนในเกมดบดนเดอะซีรีส์นะ ก็บอกจะเลยตามเมื่อกี้ไปเล่นมาโคตรอัปปีเลย ฆ่าใครไม่ได้สักคน เพราะเราให้เล่น The Hill B นะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาคลิปนี้ลงดีหรือเปล่านะ เพราะเหมือนผมลงซ้ำอ่ะอู้ยา โอ้ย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  มองหาโคตรยากเลยเอาตรงๆคุณผู้ชม อุ้ยตีไม่ทัน กดตีแล้วแต่ไม่ติดอ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้ยไม่โดน วู้ มีหลุมไหมครับไม่มีเหรอ แต่ขอนี้ใกล้สุดแล้ว เราจะเล่นเหมือนเดิมนะถ้าเล่นตัวนี้ เหมือนผมได้ยินเสียงคนเดินว่ะ นี่คือแผนการตกเบ็ดนะจ๊ะ อุ้ย อุ้ยใช่เปล่าวะ ไม่น่าใช่ น่าจะเอาบันเทิงแหละ อ่ะเข้ามาละ ผมจะไม่เอาตัวเจ็บนะเอาตัวใหม่ โอ้ตะขออยู่ไกลๆทั้งนั้นเลย โอเคเขาหลุดแล้วไม่เป็นไร เราไม่ได้ซีเรียส เหตุผลที่ผมไม่ได้เดินไล่เพราะว่า ผมอยากจะเอาทีละตัวทีละตัวนะมันง่าย ค่อยๆเล็งไปว่าจะเอาตัวไหน สวัสดีโป้งล่าง เดี๋ยวค่อยเอามา ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวใครอีกบ้างที่ผมยังไม่ได้เอา เฟิงหมิน ตอนนี้ถ้าจะเป็นตัวหลักที่ผมเล่นทุกวันเลยอะ มีฮิวบี้อะเล่นไม่ได้ อันนั้นเล่นไม่ไหวจริง เพิ่งเปิดหรือเปล่าเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมที่อาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยเพราะผมไม่มีห้าอะไรเลย ด้วยความที่ คือผมเป็นสายฟรีไง นึกคำไม่ออกโทษทีครับคุณผู้ชม ผมเป็นสายฟรีแล้วผมไม่มี ทุนทรัพย์นะ ไปทางไหนดี ก็เลยจะเล่นได้แค่ตัวพวกนี้ตอนนี้กำลัง เก็บหยาดสีลุ้งอยู่นะ ก็ถ้าใครสงสารก็สามารถโดเนทมาได้นะ ซึ่งก็ไม่มีให้โดเนทหรอกครับ ผมก็พูดไปงั้นแหละ ได้ยินเสียงคน ใช่เปล่า สเตจ2ละ จ้าเอ สวัสดีครับ คนนี้เรายังไม่ได้ล่าเลย อุ้ย มีการทุบทุบทุบ ขอบคุณที่ล้มไม้ ไม่มีหรอกในนี้ มองผิดทางขอโทษครับ แล้วปล่อยเขาไว้ก่อนก็ได้ เอาให้สเตจ2 3คนก่อน โอ้ย ผมว่าเขาน่าจะไปทางเทพโน้น ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่าจะซื้อตัวไหนดี ระหว่าง The Legion กับ โอนินะ โอ้เขายังจะมีนี่กว่า แน่กดผิดขอโทษ อ่าฮะ คนนี้ตายเลย น่าจะใช่ โอ้ยล้ม มีการล้มเสาอ่ะ ฉลาด คนนี้น่าจะตายเลย ถ้าที่จำได้ สองเครื่อง โอ้ คนเพิ่มเลย โอเค เจอแล้ว เอาคนนี้ให้ stage 2ก่อน อุ้ยไม่โดน ถึงด้วยว่ะ เปลี่ยนใจแล้ว เอาเฟิงหมิ่นแล้ว ผมละชอบ สาวผู้สาวคนนี้จริงๆ โอ้เก็บไม้ไว้ โอ้ไม่ถึงไม่ทัน เขาวนว่ะ จะเสียเวลาต่อดีไหมเนี่ย เสียดายไม่มีกั้นหน้าต่างนะผม โอ้ยย่า ไปก่อนแล้วกันไปเอาตัวอื่นก่อน โอ้วิ่งโคตรไว สงสัยเก็บไม้ไว้ โอ้ตีไม่ทัน ให้เขาล้มไม้เยอะๆดีกว่า ชุบ โอ้ มีคนตามหลังผมว่ะ ขอทีเถอะ ผมจะเฝ้าด้วยคนนี้ถ้าผมตีล้มอ่ะ <coughs> กดไดฮาร์ดหรอ ผมจะเฝ้าด้วยผมละชอบคนนี้มากๆเลย รู้สึกว่าเธอเกิดมาเพื่อผมเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ว่าทำไมคนนี้ดิ้นแรงจังเว้ย คนนี้เกิดมาเพื่อผมผมจะเฝ้า รู้สึกได้เลยว่าคนนี้แหละ ถูกใจมาก เขาต้องอยู่แถวๆผมเนี่ยแหละ เจ๊สวัสดีครับ อยากโดนเหรอ นี่คือนิสัยอาจจะเป็นนิสัยแย่ๆของผมนะ ผมชอบเฝ้าคนที่ผมรู้สึกว่าผมถูกใจอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า คิดว่าเขาคงเก่งละมั้ง มีโพสต์ถามเปล่า ไม่มีโพสต์ถามโอเค หวังว่าจะไม่มีแทงหลัง คนนี้แหละที่ถูกใจ ป้อง ฉันเพนจ้า ฉันเพน ไม่ได้มาช่วยเพื่อนตายนะ โซน3เครื่องทางนู้นได้อยู่นะ แต่มันก็ไกลอ่ะ อ๋อ แล้วไงอะครับ ผมบอกแล้วคนที่ผมถูกใจผมเฝ้า เพราะรักนะจ๊ะ เอาล่ะได้เวลา สไตล์การเล่นของผมอาจจะไม่ถูกจริตใครนะ เพราะผมก็เคยบอกว่าผมก็ไม่ชอบสายเฝ้าเหมือนกัน แต่มันเป็นวิธีที่ work ที่สุดอะคนไหนที่ผมคิดว่าคนนี้น่าจะเก่งเรื่องจุกอะ คนไหนที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งเรื่องจุกหรือว่าผมไล่ตามเขานานไปผมจะเก็บคนนั้นให้ได้ก่อนง่ายๆเลย คนนี้น่าจะ stage 2ป่ะ เดี๋ยวตายเลย นี่อยู่นี่ เรียบร้อย โอเค คนนี้ตายเลย เท่าที่จำได้นะ ก็สไตล์นี้คุณผู้ชมการเล่นของผมนะ คนไหนที่ผมมีความรู้สึกว่า เก่งเกินที่ผมจะพอสู้ได้อะหรือว่าเขาทำให้ผมเสียเวลา ถ้ามีเวลาเก็บอะผมก็จะรีบฆ่าเขาทันทีนะ อย่างเช่นช็อตเมื่อกี้ผมจะเอาตัวที่โดนตีแล้วก็ได้นะ แต่ผมไม่เอาเพราะผมคิดว่า ผมเก็บเขาให้ได้ก่อนเนี่ย work ที่สุด เพราะผมมีความรู้สึกว่าคนเนี้ย ทำให้ผมเสียเวลาไปเยอะ แล้วก็อาจจะทำให้ผมเสียเวลามากกว่านี้ ถ้าผมไม่ตีเขาอะนะ แล้วก็ไม่เฝ้า อาจจะเป็นวิธีที่ดูน่าเกลียดไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่า ถ้าชัยชนะผมยอมอะ เอาล่ะ ผมว่าผมพูดเยอะกันไปแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย